การจัดการศึกษาระบบทวิภาคีของสถาบันอาชีวศึกษา เป็นการจัดการศึกษาวิชาชีพที่เกิดจากข้อตกลงระหว่างสถานศึกษากับสถานประกอบการ รัฐวิสาหกิจหรือหน่วยงานของรัฐ ในเรื่องการจัดหลักสูตรการเรียนการสอน การวัดและประเมินผล โดยผู้เรียนใช้เวลาส่วนหนึ่งในสถานศึกษา และเรียนภาคปฏิบัติในสถานประกอบการ ปัจจุบันเป็นที่ยอมรับในวงการอาชีวศึกษาว่าการจัดการศึกษาระบบทวิภาคีเป็นรูปแบบที่มีประสิทธิภาพกว่ารูปแบบอื่นๆ เพราะนักศึกษาที่ผ่านการศึกษาจากระบบทวิภาคี จะมีทักษะในด้านการปฏิบัติ ซึ่งได้เรียนรู้ทฤษฎีต่างๆ จากการปฏิบัติงานจริง มิได้เรียนจากตำราในห้องเรียน และเมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วสามารถทำงานได้ทันที ในขณะที่ผู้จบการศึกษาในรูปแบบปกติ ต้องเข้ารับการฝึกก่อนเข้าทำงานจริงวิทยาลัยเทคนิคบ้านค่ายจังหวัดระยอง เป็นสถาบันการอาชีวศึกษาในพื้นที่ EEC ที่เปิดการเรียนการสอนในระดับปวชถึงปวส ระบบทวิภาคี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นักศึกษาของวิทยาลัยแห่งนี้ทั้งหมด จะได้ไปฝึกทักษะฝีมือภาคปฏิบัติจากสถานประกอบการจริงทุกคน เพราะวิสัยทัศน์ของผู้บริหารที่ต้องการเสริมสร้างศักยภาพของนักศึกษาให้มีทักษะตรงตามความต้องการของภาคอุตสาหกรรมในพื้นที่ EEC อย่างแท้จริง เมื่อสำเร็จการศึกษาสามารถเข้าทำงานและมีโอกาสทำงานตรงตามที่ร่ำเรียนมา
คำว่าทวิภาคีนั้นมันแตกต่างจากการเรียนปกติยังไง โดยกฎหมายเนี่ยครับถ้าจากมาตรา แปด ของพระราชบัญญัติการอาชีวศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เนี่ยกำหนดไว้ชัดเจนว่ารูปแบบนะครับที่ยอมให้สถานศึกษาทั้งหมดทั้งรัฐเอกชนประมาณ เก้าร้อย กว่าแห่งเนี่ยจัดได้มีเพียง สาม รูปแบบครับ หนึ่ง เป็นรูปแบบปกติครับนะครับในระบบเรียกว่าในระบบ สอง รูปแบบนอกระบบเช่น short course ระยะสั้นใช่ไหมครับ สาม เป็นการจัดศึกษาในรูปแบบทวิภาคีครับนะครับและท้ายมาตรา แปด นะครับกำหนดไว้ชัดเจนว่าทั้งนี้นั้นให้มุ่งเน้นการจัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคีเป็นสำคัญ ทวิภาคีคืออะไรครับทวิแปลว่าสองนะครับเป็นความร่วมมือเพราะฉะนั้นเป็นความร่วมมือระหว่างโรงเรียนคือวิทยาลัยเนี่ยกับโรงงานครับสถานประกอบการเนี่ยที่ต้องร่วมจัดการศึกษาครับเพื่อจะจัดการศึกษาเนี่ยให้คนนั้นมีคุณสมบัติที่ตรงกับความต้องการของการใช้แรงงานอย่างแท้จริง หมายความว่าในภาคอุตสาหกรรมภาคบริการต้องการคนที่มีคุณสมบัติอย่างไงต้องการคนที่มีสเปคอย่างไงถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเมื่อในส่วนของโรงงานหรือสถานประกอบการนั้นมาร่วมออกแบบหลักสูตรมาออกแบบแผนการฝึกมาออกแบบการฝึกการเรียนรู้ทั้งหมดนะครับเมื่อคนจบการศึกษาระบบนี้ที่ฝึกทั้งสิ้นเนี่ยเขาเรียกว่าฝึกอาชีพเนี่ยหนึ่งปีเนี่ยผ่านไปเนี่ย เด็กคนนั้นเยาวชนคนนั้นน่ะก็จะมีคุณสมบัตินะครับที่สอดคล้องและตรงกับความต้องการของสถานประกอบการมากที่สุดครับเราต้องยอมรับว่าปัจจุบันนะครับโลกเราเนี่ยก้าวข้ามศตวรรษที่ยี่สิบแล้วนะครับโลกเราเนี่ย มันเจริญเติบโตเร็วมากการเปลี่ยนแปลงใดๆก็ตามแต่เนื่องจาก เทคโนโลยีเนี่ย มันจะทำให้คนนั้นต้องเกิดการเรียนรู้อย่างเร็วการใช้คนนั้น จะใช้อย่างเดียวไม่ได้แล้วเพราะว่าเมื่อเทคโนโลยีเมื่อความรู้นั้นมันเกิดการเคลื่อนไหวแบบเร็วมากๆ disrupt เนี่ยนะ disruption เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นคนต้องปรับตัวเร็วๆเพราะฉะนั้นโอกาสที่เราจะทำยังไงให้คนนั้นสามารถเข้าไปเรียนรู้ในการทำงานจริงๆเรียนรู้วัฒนธรรมการทำงานเรียนรู้เทคโนโลยีในการทำงานเรียนรู้สิ่งต่างที่เกี่ยวกับการทำงานอาชีพจริงๆเนี่ยในโลกของการทำงานในภาคอุตสาหกรรมภาคบริการเนี่ยก็คือต้องเอาคนนั้นไปวางไว้กับในพื้นที่งานนั้นถูกไหมครับ การศึกษาของเราเนี่ยนะครับถ้าสามารถทำให้เยาวชนของคนไทยเนี่ยไปอยู่ในพื้นที่จริงสภาพแวดล้อมจริงในการทำงานไปเรียนรู้คนจริงๆไปรู้รู้เครื่องจักรอุปกรณ์นะครับหรือผลิตภัณฑ์จริงๆที่ขายทั่วโลกหรือบริการทั่วโลกเนี่ย ก่อนที่จะเรียนจบหมายความว่าเรียนไปด้วยแล้วก็เรียนรู้การทำงานไปด้วยเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นโอกาสที่ดีในการพัฒนาขีดความสามารถให้กับคนไทยครับ ปัจจุบันนะครับเรามีสถานประกอบการนะครับจากประมาณเก้าชาติเนาะได้แก่สหรัฐอเมริกาเยอรมนีฝรั่งเศสนะครับสวิตเซอร์แลนด์นะครับเกาหลีจีนนะครับญี่ปุ่นประมาณนี้ครับประมาณ แปดเก้า ชาติเนี่ยจำนวนทั้งสิ้นสองร้อยห้าสิบโรงงานขึ้นไปเนี่ยมาทำความร่วมมือกับเรานะครับเช่นเยอรมันเนี่ยเช่นของบอสนะครับอเมริกันเอ็กเซนนะครับหรือของอเมริกาต่างๆเนี่ยที่ไว้วางใจนะครับเพื่อจะเอาเด็กเรานั้นไปเรียนรู้การทำงานนะครับในรูปแบบของการเรียนในระบบทวิภาคีครับ
ครับสำหรับในส่วนของ EEC ที่เข้ามาในภาคตะวันออกของเรานะครับการปรับเปลี่ยนเกี่ยวกับในเรื่องของรูปแบบการจัดการเรียนการสอนปรับเปลี่ยนในเรื่องของลักษณะของเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรเพื่อให้ตอบรับนะครับกับภาคอุตสาหกรรมที่เป็นในส่วนของ New S Curve นะครับนะที่อยู่ใน EEC นะครับเราก็ต้องปรับทั้งในส่วนของครุภัณฑ์นะครับที่เป็นครุภัณฑ์พื้นฐานที่เด็กจำเป็นที่ต้องฝึกทักษะในเบื้องต้นแล้วก็เป็นครุภัณฑ์ชั้นสูงที่จะตอบรับกับภาคอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับในส่วนของ New S Curve หรืออุตสาหกรรมสมัยใหม่นะครับก็ต้องมีการปรับรวมถึงกระบวนการพัฒนาของคุณครูนะครับที่จะต้องได้รับการพัฒนา ฝึกทักษะรูปแบบวิธีการจัดการเรียนการสอนรวมถึงพัฒนาทักษะเกี่ยวกับในเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรที่ทันสมัยเพิ่มมากขึ้นนะครับอันนี้คือความจำเป็นของเราแล้วเราก็ทำการปรับโดยวิทยาลัยเทคนิคบ้านค่ายก็เราได้รับการสนับสนุน งบประมาณนะครับที่เกี่ยวกับในเรื่องของ ระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกนะหรือ EEC นะครับเราก็ได้จัดสรรงบได้รับจัดสรรงบประมาณมาดำเนินการเกี่ยวกับในเรื่องของครุภัณฑ์ที่มีความทันสมัยแล้วก็สอดรับกับภาคอุตสาหกรรมนะครับ S-curve ที่เกี่ยวกับในเรื่องของอุตสาหกรรมสมัยใหม่นะครับเข้ามานี่คือการเปลี่ยนแปลงของวิทยาลัยเทคนิคบ้านค่ายเพื่อตอบรับในส่วนของ EEC นะครับก็คือพัฒนาครูพัฒนาเด็กพัฒนาในเรื่องของครุภัณฑ์การศึกษาให้มีความทันสมัยเพื่อตอบรับมากขึ้นนะครับ
ถูกต้องครับเพราะว่าการมีงานทำนั้นเราเรามองว่าเราจัดการศึกษาเพื่อการมีทำเนี่ยนะครับในสิ่งที่เราต้องการสูงสุดคือขีดความสามารถหรือสมรรถนะในการทำงานนะครับขีดความสามารถในการทำงานก็ประกอบด้วยสามส่วนหลักครับหนึ่งทักษะในการทำงานถูกไหมครับคือ skill เนี่ยแล้วต้องเป็น multi skill นะครับหมายว่าทำงานเป็นทำงานได้ทำงานร่วมกับคนอื่นได้สองคือความรู้ครับตัว knowledge นะก็หมายว่ามีความรู้อย่างเชี่ยวชาญอย่างถ่องแท้ความรู้ที่เป็นความรู้ที่เป็นต้องการของต้องการของโลกอุตสาหกรรมและโลกบริการจริงๆความรู้นั้นอนาคตจะต้อง adapt สามารถถ่ายทอดไปยังผู้อื่นได้เพราะคนที่จบการศึกษาระบบนี้จะต้องมีความสามารถในการถ่ายทอดการเล่าเรื่องราวพูดง่ายไป train คนอื่นได้เป็นเทรนเนอร์ได้อันที่สามก็คือพฤติกรรมในการทำงานถูกไหมครับเราต้องยอมรับเราต้องยอมรับว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยบางครั้งวัฒนธรรมในการทำงานเนี่ยเปลี่ยนแปลงเยอะมากอย่างวิทยาลัยเทคนิคบ้านค่ายเนี่ยทำทำความร่วมมือกับทั้งโลกตะวันตกเช่นเยอรมันฝรั่งเศสอเมริกาครับแล้วโลกตะวันออกเช่นญี่ปุ่นเช่นจีนเช่นเกาหลีเนี่ยเพราะฉะนั้นโลกการทำงานวัฒนธรรมการทำงานทั้งสองฝั่งเนี่ยอาจจะมีส่วนทั้งทั้งเหมือนกันด้วยส่วนที่ต่างกันด้วยเพราะฉะนั้นโอกาสที่เด็กบ้านค่ายไปเรียนรู้นะครับสภาพการทำงานนะครับวิถีการทำงานหรือวัฒนธรรมการทำงานเนี่ยมันเป็นเป็นการได้เปรียบครับ ยิ่งใช้เวลาหนึ่งปีเนี่ยโอกาสที่เด็กจะเกิดการพัฒนาขีดความสามารถตนเองเนี่ยมีอย่างแน่นอนครับ ถ้าเด็กคนนั้นนะครับทำงานตามกรอบตามกฎตามระเบียบตาม timing ของเวลาแล้วตามในส่วนต่างที่เรากำกับวางแผนมันจึงมีหลายปัจจัยเนี่ย มีทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะโรงงานนั้นเขาไม่ต้องการหรอกครับผลิตคนมาหนึ่งปีเขาเสียค่าเบี้ยเลี้ยงเขาเสียค่าเทอมให้เสียค่า กินค่าอยู่บางครั้งหรืออะไรต่างๆที่มากมายให้กับเด็กเด็กคนนั้นจบไปปุ๊บเขาต้องหวังผลจากเด็กคนนั้นถูกไหมครับเขาปลูกฝังเขาสั่งสอนเขาอบรมมาแล้ว training มาเนี่ยหนึ่งปีเนี่ยนะครับหมดเงินจากคนเผื่อหลายคนหลายแสนเนี่ยนะครับนอกจากภาษีที่ได้ส่วนลดแล้วเนี่ยแต่ท้ายสุดแล้วเขาไม่ต้องการภาษีเขาต้องการอะไรครับคนที่มีสมรรถนะสูงที่ทำงานได้ตรงหรือตามความต้องการของโรงงานนั้นๆครับ
ต้องบอกว่าโอกาสนะครับของนักเรียนนักศึกษาที่เรียนอาชีวศึกษาระบบทวิภาคีนั้นนะครับเราต้องยอมรับว่าเขามีสูงกว่านักศึกษาในระบบปกติ สืบเนื่องจากระยะเวลาในการฝึกอาชีพนะครับของนักเรียนนักศึกษาของเรานั้นฝึกครึ่งหนึ่งของหลักสูตรนะครับนะปวชนะครับก็ฝึกหนึ่งปีถึงหนึ่งปีครึ่งนะครับปวสฝึกอาชีพอยู่ในสถานประกอบการหนึ่งปีนะครับจากการเรียนปกติสองปีของเขาก็ฝึกอาชีพหนึ่งปีนะครับจบแล้วเนี่ยนะครับโอกาสที่ได้รับการคัดเลือกเข้าทำงานทางภาคอุตสาหกรรมในสถานประกอบการที่เขาฝึกอาชีพอยู่ก็มีสูงนะครับเปรียบเทียบกับการรีครูทคนเข้ามาทำงานของบริษัทบริษัทหนึ่งนะครับสัมภาษณ์สิบนาที แต่ณตอนนี้เด็กของวิทยาลัยเทคนิคบ้านค่ายที่เป็นทวิภาคีใช้การสัมภาษณ์ถึงหนึ่งปีเต็ม นะครับใช้การสัมภาษณ์ถึงหนึ่งปีเต็มนะครับเพราะเขาไปอยู่กับบริษัทหนึ่งปี เห็นหมดแล้วครับนะคุณลักษณะที่พึงประสงค์ความรับผิดชอบความรู้ความสามารถ การปรับตัวเข้ากับเพื่อนร่วมงาน เป็นอย่างไรนะครับการสัมภาษณ์สิบนาทีกับเห็นเด็กเราหนึ่งปีนั้นโอกาสเด็กเราหนึ่งปีนั้นมีโอกาสสูงมากที่เขาจะคัดเลือกรีครูทเข้าไปทำงานต่อกับเขานะครับเพราะนั้นถ้าพูดถึงโอกาสนะครับเราต้องยอมรับว่าอาชีวศึกษาระบบทวิภาคีนั้นส่งเสริมโอกาสในการงานในการมีงานทำให้กับนักเรียนนักศึกษาได้มากกว่านะครับ
เกร็ดความรู้ EEC ข้อมูลจากสำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC ในช่วง ห้า ปีแรกจะเกิดการจ้างงานใหม่ในพื้นที่ สาม จังหวัด คือชลบุรี ระยอง และฉะเชิงเทราถึงกว่า สี่แสนเจ็ดหมื่น อัตรา แบ่งเป็นระดับอนุปริญญากว่า สองแสนห้าหมื่น อัตรา ระดับปริญญาตรีกว่า สองแสน อัตรา และระดับสูงกว่าปริญญาตรีอีกเกือบ หนึ่งหมื่น อัตรา โดยสาขาอาชีพที่เป็นที่ต้องการของตลาดแรงงานมากที่สุดคือ ดิจิทัล โลจิสติก และอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะ จึงต้องเร่งพัฒนาทักษะบุคลากรทุกระดับให้ตรงตามความต้องการของภาคอุตสาหกรรม โดยการ New Skill ปรับรูปแบบการเรียนการสอนให้ตรงตามการใช้งานจริงในภาคอุตสาหกรรม Up Skill เพิ่มทักษะให้ครูและนักศึกษาก้าวทันเทคโนโลยีของภาคอุตสาหกรรม และ Reskill มีการอบรมหลักสูตรระยะสั้น เพื่อพัฒนาบุคลากรที่ขาดทักษะ ขาดประสบการณ์ และยังตกงานอยู่
คือจากนโยบายของรัฐบาลนะครับในส่วนของการพัฒนาเขตพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษ EEC หรือจากนโยบายเรื่อง Thailand สี่จุดศูนย์ นะครับหรือจากนโยบายของสำนักงาน คณะกรรมการการศึกษาเนี่ยเรามุ่งเน้นคุณภาพมากกว่าปริมาณ เพราะในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยไม่กี่เดือนหรือครึ่งปีเนี่ยเราได้มีการปรับเปลี่ยนนะครับแล้วมีการวางกรอบวางกฎไว้ชัดเจนมากนะครับในการพัฒนาเรื่องเน้นเรื่องคุณภาพมากกว่าปริมาณ ส่วนปริมาณเรามีไหมมีครับปริมาณคือให้ตรงกับความต้องการของในส่วนของ EEC เช่นที่ตอบโจทย์ทั้ง S curve ทั้ง New S curve ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราจะสังเกตได้ว่าสถานประกอบการในช่วงเอาแค่เดือนที่แล้วเนี่ยนะครับมีไม่ต่ำกว่า สามสิบ แห่งเนี่ยนะครับที่มาติดต่อนะครับให้เรานั้นส่งเด็กเข้าไปรับการฝึกอาชีพ ซึ่งแน่นอนว่าโรงงานที่มาใหม่ๆช่วงหลังเนี่ยเป็นโรงงานที่ได้รับการส่งเสริมจาก บี โอ ไอ เป็นโรงงานที่รับการส่งเสริมจากรัฐบาลนะครับให้ไปลงในพื้นที่ EEC เพราะฉะนั้นเมื่อเขารู้ว่าวิทยาลัยไหนที่จะสามารถนะครับตอบโจทย์ความต้องการเขาได้ โดยเฉพาะในการพัฒนาบุคลากรร่วมกันเนี่ยเขาจะได้สิทธิประโยชน์คือ หนึ่ง พัฒนาเด็กที่มีความต้องการตรงกัน สอง สิทธิประโยชน์ทางภาษี สาม นะครับเขาสามารถรู้กรอบหรืออัตรากำลังความก้าวหน้าในการวางแผนพัฒนาบุคลากรของสถานประกอบการ เพราะฉะนั้นในส่วนที่เราทำอยู่เนี้ยทั้ง S curve New S curve อย่างเช่นเกี่ยวกับยานยนต์สมัยใหม่ เกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้า เกี่ยวกับหุ่นยนต์อุตสาหกรรม เกี่ยวกับระบบ automation หรือเกี่ยวกับการท่องเที่ยวบริการอะไรพวกนี้เราก็ทำนะครับ แต่เพียงว่ามันครบทั้ง สิบ S curve ไหมไม่ครบนะครับ เพราะว่าสาขาที่เราเปิดนั้นมันไม่ได้ครอบคลุมทั้ง ทุกภาคส่วนของทั้ง S curve ทั้ง New S curve ทั้งหมดครับ คือเราต้องยอมรับว่านะครับเราผลิตช่างปวสขึ้นไปเนี่ยคำว่าปวสเนี่ยคือพูดในวงการช่างเขาเรียกว่า maintenance คือช่างซ่อมบำรุงนะครับ สาขาที่เราเปิดแล้วมีผู้ให้ความสนใจเรียนสูงสุดคือสาขาเกี่ยวกับช่างซ่อมบำรุง เครื่องกลและซ่อมบำรุงเนี่ยโดยเฉพาะสาขาชิ้นส่วนยานยนต์และชิ้นส่วนเนี่ยประมาณนี้นะครับ มันจะผลิตคนที่มีคุณสมบัติที่ไปตอบโจทย์โรงงานอุตสาหกรรมได้ค่อนข้างจะหลากหลาย ไม่ได้เฉพาะเจาะจงนะครับ อย่าลืมว่าพื้นฐานของเมืองไทยเนี่ยเราจะเปลี่ยนผ่านไปสู่ สี่จุดศูนย์ เนี่ยจะใช้ระบบหุ่นยนต์เต็มตัวจะใช้ระบบ automation เต็มตัวเนี่ยบางครั้งมันเร็วเกินไป มันต้องค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ซึ่งจากข้อมูลที่เราภาคเราเราพบมาเนี่ย เราจะใช้หุ่นยนต์เพิ่มมากขึ้นเป็นประมาณสัก สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่วันทุกวันนี้ใน EEC ใช้อยู่ประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะจะเป็น สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต้องใช้เวลาอย่างน้อยอีก หกเจ็ด ปี หรืออาจจะเร็วกว่านั้นถ้าโควิดมาถูกไหมครับเพราะโควิดมาเนี่ยสถานประกอบการก็เอาคนออกเอาหุ่นยนต์มาใช้มากขึ้น ระบบ automation มากขึ้นเนี่ยเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเนี่ยเราเตรียมความพร้อมครับในการพัฒนาทั้งครูพัฒนาทั้งเด็กนะครับ อย่างเช่นพัฒนาครูเนี่ยเราส่งครูไป แปด ท่านนะครับ นะครับสี่ท่านก็ไปที่เสฉวนนะครับอบรมเรื่องหุ่นยนต์ระดับโลกของครูก้าที่เสฉวนนะครับประมาณ หนึ่ง เดือนเมื่อปีที่แล้ว ส่งครูสี่ท่านนะครับไปอบรมเรื่องระบบ automation ที่กวางสีที่จีนนะครับกับสถานประกอบการเนี่ยหรือสถานศึกษาระดับโลกอีกครั้งหนึ่งไปมาแล้ว แล้วเรามีแผนโครงการที่จะส่งพัฒนาคนร่วมกันทั้งจีนทั้งญี่ปุ่นร่วมด้วย แต่บังเอิญตอนนี้เราเจอสถานการณ์โควิด มันก็เลยค่อนข้างจะชะลอหรือก็เลื่อนไปก่อนครับ
สำหรับเทคโนโลยีที่เข้ามาในปัจจุบันนะครับเราต้องยอมรับว่าในช่วงของ หนึ่งปีสองปีสามปีที่ผ่านมานั้นรูปแบบของกระบวนการผลิตนั้นมันมันปรับเปลี่ยนไปนะครับการใช้จำนวนคนทางภาคอุตสาหกรรมมีน้อยลง แต่ต้องการขีดความสามารถของบุคคลที่เข้าทำงานนั้นสูงขึ้นนะครับเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรจากที่ทำงานด้วยมือเป็นระบบเมนวลก็เปลี่ยนเป็นระบบอัตโนมัติมากขึ้น เพราะนั้นเนี่ยนะครับรูปแบบของการจัดการเรียนการสอนเนี่ยของเราก็ต้องปรับเปลี่ยนไปเช่นเดียวกัน เราต้องเปลี่ยนจากนักศึกษาของเราจบไปแล้วทำงานกับเครื่องจักร เปลี่ยนเป็นนักศึกษาของเราเมื่อจบไปแล้วเป็นผู้ควบคุมเครื่องจักรจุดนี้คือสิ่งที่สำคัญเปลี่ยนจากคนทำงานร่วมกับเครื่องจักรเป็นคนควบคุมเครื่องจักรเพราะคนควบคุมเครื่องจักรเนี่ยสามารถจะคุมเครื่องจักรได้หลายๆเครื่องในเวลาเดียวกัน แต่ถ้าทำงานร่วมกับเครื่องจักรนั้นมันทำได้หนึ่งต่อหนึ่ง โอเคไหมครับเพราะนั้นนี่นี่คือความสำคัญของ ภาคอุตสาหกรรมที่เขาปรับเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นขีดความสามารถของเด็กเราเราต้องส่งเสริมขีดความสามารถของเด็กเราให้มีขีดความสามารถที่สูงขึ้น นะครับนะในเรื่องของเทคโนโลยีที่ ให้ใกล้เคียงนะผมใช้คำว่าให้ใกล้เคียงกับในสถานประกอบการให้ให้มากที่สุดเท่าที่เราจะสามารถที่จะทำได้ นะและอีกในหนึ่งก็คืออาชีวศึกษาระบบทวิภาคีเนี่ยครับเด็กเราได้เข้าไปใช้เครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรในภาคอุตสาหกรรมจริงๆในฐานประกอบการถึงครึ่งหนึ่งของหลักสูตรนะครับในระดับปวสก็คือหนึ่งปี เพราะฉะนั้นโอกาสที่เขาจะเกิดความชำนาญได้รู้ได้เห็นกระบวนการวิธีการใช้เครื่องจักรที่ทันสมัยเขามีสูงกว่า นะครับนี่คือ สิ่งที่เรามองว่ามันปรับเปลี่ยนไปนะครับ
จริงๆแล้วนะครับถ้าลองคิดนะครับนับเป็นความโชคดีของคนอยู่ในพื้นที่ของ EEC เนาะนะครับภาคตะวันออกเนี่ยที่โรงงาน ที่เขามาตั้งโรงงานในพื้นที่ EEC เนี่ยเป็นโรงงานที่ทันสมัยเป็นโรงงานที่ตอบโจทย์ Thailand สี่จุดศูนย์ เพราะฉะนั้นเมื่อโรงงานที่ตอบโจทย์ นวัตกรรมที่เป็นชั้นสูงเนี่ยเทคโนโลยีชั้นสูงเนี่ยแสดงว่าคนที่จะมาปฏิบัติงานนี้ก็ต้องมีเทคโนโลยี พูดง่ายมีความรู้มีความสามารถชั้นสูงไปด้วยเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นแรงจูงใจให้เกิดการพัฒนาแหละครับสมรรถนะในการทำงานทั้งทักษะทั้งความรู้ถูกไหมครับให้ติดสอยห้อยตามกับเครื่องจักรเครื่องไม้เครื่องมือหรือเทคโนโลยีในการทำงานไปด้วย ซึ่งคนในพื้นที่ระยองจันทบุรีตราดหรือทางเราได้เปรียบอยู่แล้วแต่ในความเป็นจริงนะครับในความเป็นจริงอีกส่วนหนึ่งอย่างเช่นกรณีของเทคนิคบ้านค่ายเด็กเรา สองพันเจ็ดร้อย คนมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเด็กจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ หรือบางสาขาเนี่ยเด็กจากภาคใต้โดยเฉพาะเลยมาที่นี่ เช่นสาขาเครื่องกลเรือเนี่ยเด็กจากภาคใต้เนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าบางครั้งคนระยองเนี่ยบางครั้งเราก็เข้าใจพื้นฐานว่าคนระยองกันส่วนใหญ่ก็เป็นคนพื้นถิ่นจริงๆ มีทุเรียน มีสวนผลไม้ มีไร่มันสำปะหลังถูกไหมครับมีพูดง่ายๆพื้นพื้นฐานทางครอบครัวเขายึดติดกับเกษตรเดิมถูกไหมครับแล้วก็สร้างหอพักมั่งสร้างร้านค้ามั่งถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเขามองว่ารายได้ขนาดนี้เขาพอแล้ว แต่ถ้าถ้าจะเป็นช่างจะเป็นช่างถือปาแจถือคีมถือมิเตอร์เขาอยู่โรงงานน่ะเขามองว่ามันก้ำกึ่งว่าเอ๊ะมันมันมันเหมาะหรือไม่เหมาะหรืออาจจะมอง เหมือนโดนดูถูกด้วยซ้ำว่าเอ๊ะเป็นช่างมันดูแล้วดูต่ำต้อยแต่จริงหารู้ไหมช่างบางคนเดือนเกือบแสนถูกไหมครับเพียงว่าแล้วเป็นช่างคุณจะทำอะไรไม่ใช่ไปถือประแจไปขันเครื่องมือไม่ใช่ช่างนั้นต้องสามารถวิเคราะห์โปรแกรมคอมพิวเตอร์ช่างนั้นสามารถใช้ AutoCAD เนาะ SolidWorks ในการใช้คอมพิวเตอร์ในการทำแก้ปัญหาเครื่องจักรเครื่องไม้เครื่องมือช่างแบบนี้น้อยมาก อย่าลืมว่าความต้องการแรงงานใน EEC นั้นสูงสุดคือระดับปวสนะครับแต่งานวิจัยหลายสำนักชัดเจนว่าในการพัฒนาไทยแลนด์สี่จุดศูนย์นะครับต้องใช้คนปวสไม่ต่ำกว่า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับโดยเฉพาะช่างที่เป็นสาขาที่เป็นตอบโจทย์เนี่ยเผอิญพื้นฐานของเทคนิคเป็นค่ายเนี่ยทั้ง เจ็ดแปด สาขาเนี่ยเราตอบโจทย์หมดเพียงว่าน้ำหนัก เบาต่างกันเท่านั้นเอง อย่างแผนกเครื่องช่าง เครื่องกลแล้วก็ซ่อมบำรุงเนี่ยเขาเรามีนักศึกษาอยู่มากกว่าห้าร้อยคนมากที่สุดเกือบหนึ่งในสี่ของวิไลเนี่ยหนึ่งในสามของวิไลเนี่ยเป็นสาขานี้เพราะว่ามันเป็นความเชื่อมันเป็นการรับรู้ไปแล้วว่าเอ๊ะข้างบ้านจบสาขานี้ ได้งานทำโรงงานโรงงานนี้เงินเดือนสามสี่หมื่นเดี๋ยวเปลี่ยนรถจากจักรยานยนต์เป็นรถเก๋งรถเก๋งเป็นนู่นนี่นั่นถูกไหมครับมีบ้านซื้อบ้านเนี่ยเขารู้ว่า มันเป็นความอะไรครับมันเป็นการยอมรับรับรู้ของคนในพื้นที่ว่าสาขานี้ได้ซึ่งแน่นอนว่าใครก็ตามแต่เมื่อมาอาศัยในพื้นที่ EEC หรือยองเนี่ยนะครับถ้าเข้าใจนะครับศึกษาข้อมูลรอบด้านดีเนี่ยสภาพแวดล้อมดีเนี่ยก็จะเห็นนะข้อมูลที่นำมาการตัดสินใจอย่างถูกต้องเผอิญเทคนิคบ้านค่ายเราเนี่ยเป็นการจัดการศึกษาระบบทวิภาคีและโรงงาน ก็รู้ด้วยว่าต้องเป็นทวิภาคีเพราะโรงงานก็รู้ว่าการที่จะเอาเด็กไปไว้แค่ สามสี่ เดือนถูกไหมครับไปล้างแก้วไปถ่ายสารไปชงกาแฟไปซื้อผัดไทยมาม่าไม่ใช่เด็กก็ต้องไป มีระเบียบเด็กก็ต้องไปรับการเทรนเด็กก็ต้องไปทำงานร่วมกับคนอื่นคนอื่นหมายความว่าอะไรครับทั้งคนไทยทั้งคนต่างชาติเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่เทคนิคบ้านค่ายที่พยายามทำให้เด็กได้รับประสบการณ์ดีๆเนี่ย มันมีเพียบพร้อมและค่อนข้างสมบูรณ์ที่สอดรับกับการพัฒนาพื้นที่ EEC ครับ
สำหรับในพื้นที่นะครับระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC นะครับซึ่งณตอนนี้นะครับเราก็มีปริมาณการลงทุนที่ที่สูงขึ้นขีดความสามารถนะครับในการ ผลิตสินค้าของทางภาคอุตสาหกรรมก็มีสูงขึ้น ความต้องการแรงงานนั้นสูงขึ้นก็จริงนะครับ แต่เมื่อเทียบกับความต้องการขีดความสามารถของบุคคลที่จะเข้าไปนั้น มันมี กระบวนการที่ที่การรีคูดคนที่มากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความพร้อมของนักเรียนนักศึกษานั้นเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ คนที่มีความพร้อมนะครับ มีขีดความสามารถที่สูงกว่า ย่อมมีโอกาสที่จะได้รับการ พัฒนาย่อมมีโอกาสที่ได้รับการคัดเลือกเข้าไปสู่ระบบการทำงานที่มีคุณภาพในปัจจุบันนะครับ ในระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC นะครับ เพราะนั้นน้องๆทุกคนจะต้องนะครับ พยายามปรับตัวเพิ่มพัฒนาขีดความสามารถ โดยเฉพาะขีดความสามารถหลัก ขีดความสามารถพิเศษนะครับ ขีดความสามารถหลักก็คือสมรรถนะที่อยู่ในในหลักสูตรของแต่ละสาขานะครับ น้องเรียนสาขาช่างไฟฟ้า มีสมรรถนะตามสาขาช่างไฟฟ้าแล้วหรือไม่ น้องเรียนสาขาเทคนิคการผลิต น้องมีขีดความสามารถหรือมีสมรรถนะนะครับ ในสาขาเทคนิคการผลิตครบถ้วนแล้วหรือไม่ อีกในหนึ่งก็คือขีดความสามารถพิเศษครับ ตรงนี้คือสิ่งที่วิไลจะต้องพัฒนาน้องๆนะครับ ให้ สามารถที่จะมีขีดความสามารถพิเศษที่มีคุณสมบัติใกล้เคียงกับพนักงานที่ทำงานอยู่ในภาคอุตสาหกรรมมากที่สุดครับ ตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะนั้นเรานิ่งเฉยหรือนะครับไม่ขยับตัวไม่ได้แล้ว เพราะภาคธุรกิจเขาขยับ เราก็ต้องขยับด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็ฝากน้องๆทุกคนเอาไว้นะครับ
ก็อยากฝากไปยังคนไทยนะครับ แล้วก็ประชาชนนะครับ แล้วก็น้องๆนะครับที่กำลังจะตัดสินใจว่าจะเรียนอะไรดีนะครับ โอกาสของคนในพื้นที่ EEC นั้นมีมากกว่าโอกาสของคนทั้งประเทศไทยนะครับ เพราะว่าโรงงานอุตสาหกรรมเม็ดเงินการลงทุนนั้นที่หลั่งไหลมาสู่พื้นที่ EEC นิคมอุตสาหกรรมขนาดใหญ่นะครับต่างๆชาติเนี่ยที่กำลังจะจัดตั้งหรือจัดตั้งแล้วในพื้นที่ EEC แล้วก็ เอ่อ ความจะเป็นพื้นฐานนะครับที่นำมาสู่ EEC นั้นเยอะแยะมากมายครับเช่นท่าเรือน้ำลึกแหลมฉบังท่าเรือที่มาบตาพุดนะรถไฟความเร็วสูงนะครับสนามบินหนองงูเห่านะครับนะครับประทานโทษครับสนามบินอุตภเปาเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างเหล่านี้มันจะเป็น จุดเริ่มต้นที่จะเกิดการจ้างงานอย่างมหาศาลในพื้นที่จังหวัดระยองหรือพื้นที่ EEC เพราะฉะนั้นคนที่จะมาทำตรงนี้ก็จะเห็นโอกาสอย่างแท้จริงเลยครับว่าถ้าเพียงเราเข้าใจนะครับแล้วก็พยายามผลักดันตัวเองให้มีขีดความสามารถในการทำงานด้วยการเรียนนะครับในสถานประกอบการนะครับที่หรือสถานประกอบศึกษาเนี่ยที่สามารถตอบโจทย์นะครับการพัฒนาขีดความสามารถของเราเองได้นั้นนะครับแน่นอนว่าโอกาสการตกงาน เป็นศูนย์ครับไม่มีแน่นอนนะครับเพราะว่าความต้องการแรงงานในพื้นที่ EEC ในอีก สี่ถึงห้า ปีนั้นต้องการถึงประมาณครึ่งล้านนะครับมากกว่า ห้าแสน คน แต่กำลังการผลิตนะครับอาชีวะทั่วประเทศเชื่อไหมครับว่าหนึ่งปีเนี่ย จบไม่กี่หมื่นคนถูกไหมครับซึ่งแกลบหรือความต้องการจำนวนนี้มันห่างกันมากมหาศาลนะครับเพราะฉะนั้นเพียงเราเข้าใจนะครับแล้วก็พยายามทำตนนะครับให้เกิดการพัฒนาทักษะความรู้นะครับหรือการเรียนรู้ในการทำงานกับโรงงานอุตสาหกรรมสมัยใหม่สมัยใหม่นะครับที่มีเทคโนโลยีสูงเนี่ยกับหลายๆชาติเนี่ย มันก็เป็นต้นทุนอย่าง อย่างดีนะครับ แล้วก็เป็นช่องทางที่ถูกต้องที่สุดนะครับ เพื่อจะสร้างโอกาสในการ มีงานทำอย่างดี แล้วก็มีความเจริญมั่นคงในอนาคตครับ
และนี่คือโอกาสของภาคการศึกษาอาชีวศึกษาที่ได้จาก EEC โดยสถานศึกษาจะได้มีโอกาสในการพัฒนารูปแบบการเรียนการสอนให้มีความรู้ก้าวทันเทคโนโลยีในพื้นที่ EEC และตัวนักเรียนนักศึกษาที่จะได้มีโอกาสศึกษาหาความรู้ได้ตรงตามความต้องการของภาคอุตสาหกรรม และมีโอกาสได้มีงานทำหลังสำเร็จการศึกษาแล้ว กลับมาพบกับรายการ EEC insight ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สัปดาห์นี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ